สวัสดีค่ะนักท่องเที่ยว
สวัสดีครับ
นักท่องเที่ยวค่ะ
ตอนนี้เรามาถึง บริเวณที่เรียกว่าหอโหวตเมืองร้อยเอ็ดโอ้โห ตอนนี้แสงอาทิตย์เนี่ยแยงตามากเลย
อันนี้เป็นถ่ายย้อนแสงนิดหน่อยนะคะ
สถานที่แห่งนี้อยู่ในบริเวณของบึงพระลานชัยกี่ชั้นน่ะ
ความสูง101 เมตรไปถามข้อมูลจากผู้รู้ก่อนดีกว่า
สวัสดีครับท่านรองครับ
แฟนคลับดู ทุกเที่ยง
ขอบพระคุณครับรองนายกเทศมนตรี
ครับผม
เทศบาล
เมืองร้อยเอ็ด
เมืองร้อยเอ็ดนะครับท่านรองพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับพร้อม
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าหอโหวตเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมยังไม่เคยมานะครับเคยได้ยินแต่ข่าววันนี้ได้มาดูของจริงจะเป็นยังไงนะฮะ
เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ เฮ้ย โอ้เจอไดโนเสาร์เลย นี่เป็นชั้น ประชาชนเข้ามาทั้งหมดนะฮะ
สวัสดีครับ ต่อไปคนจะเยอะมากนะเนี่ยนะท่านรอง
นี่จุดที่เราอยู่ตรงนี้คือทุกคนเข้ามานะฮะก็ต้องผ่านมาตรการของโควิดหมด มีเจลล้างมือมีลงทะเบียนไทยชนะอะไรทุกอย่าง
อ๋อ ครับ
เมื่อเข้ามาร้อยเนี่ยฝั่งซ้ายนี่คือเป็นเคาน์เตอร์ประจำพันธ์จำหน่ายบัตรประจำพันธ์สอบถามรายละเอียดก็คือเหมือนเป็น
ครับ
museum
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของโหวต
แล้วถ้าคนไม่เคยเห็นโหวตก็มาตรงนี้นะฮะ
นี่แหละครับ
นี
โหวต่
ลักษณะโหวต แต่ว่านี่โหวตเหมือนกับทำไม่ได้ใช้จริงถ้าโหวตใช้จริงต้องแบบนี้ใช่ไหมฮะท่านรองครับ
อย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้คือใช้งานจริง ในการเล่นดนตรี
ครับนี่นะฮะคือตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายภาพเลยนะคุณกำภู
อุ้ยเป็นก้อนหินจริงๆนะเนี่ย
เป็นอย่างนี้
คุณรัชนีมาดูตรงนี้ฮะ
สแกนตรงนี้
สแกนตรงนี้ปั๊บ
แล้วก็ขึ้นมาก็จะมีปลาลอยน้ำจริงๆมาเพื่อให้คนถ่ายรูปได้เลยฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ฮะให้คนก็สนุกกับการมาเที่ยวที่นี่ฮะ
ครับ อ๋อมี
เนี่ย เขาเรียกว่าฮูบแต้ม คนอีสานเนี่ยก็จะเขียนภาพนี้อยู่ตามผนังโบสถ์โบราณฮะเป็นวัดโบราณเนี่ยก็เป็นสิมโบราณก็จะมีรูปแต้มเราก็ฮูบแต้มมาอยู่ตรงนี้เลย
ครับ อ๋อ
ภาพที่ทั้งหมดนี้เป็นภาพเขียนสดหมด
ครับ
นะฮะ
นี่นะฮะมีอะไรให้ดูให้ชมเยอะเลย
ครับ
ถึงแล้วค่ะชั้น 31 นะคะ
เรามาชั้น31นี่คนมากันเยอะมากเลย
อันนี้คือ
อุ้ยมุมนี้สวยมากเลยไหม
ถ้ามองจากข้างล่างลงไปนะฮะจะเห็นที่สามแยกนะฮะสามเหลี่ยมนั่นก็คือ
ตรงสามแยก
ใช่ฮะอนุสาวรีย์ของพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์
เห็นไหมที่อยู่ตรงกลางแดดเลยเห็นไหม
เล็กๆนะฮะเล็กๆนะฮะ
ที่มีคนเดินอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ครับนะตรงหัวสามแยกของถนนน่ะเป็นอนุสาวรีย์ของพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ซึ่งเป็นปู่อาจารย์ธงทองจันทรังสุขเลย
โอ
แล้วก็ท่านก็มาเป็นเจ้าเมืองที่มาบูรณะบึงเมื่อ100
้
ปีที่แล้ว
โอ
ท่าน้ใช้คนประมาณ 40,000 คน
ครับ
บูรณะบึงทั้งหมดเอาดินเนี่ยขึ้นไปถมบึงข้างบนข้างในแล้วทำเป็นเปิดืบึงซึ่งจากหนังสือเขียนของอาจารย์ธงทองจันทรังสุขซึ่งมหาเล็กทองของปู่ท่านเนี่ย
อ ม
ก็จะมีความตั้งใจว่าอยากจะขุดบึงเนี่ยคุณพูดดูดีให้บึงพระลานชัยเราเป็นรูปหัวใจ ข้างในเนี่ยคน100 ปีคิดก็คือ เป็นประเทศไทยอยู่ข้างใน คุณรู้ไหมฮะ
อ๋อใช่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 เหมือนเนาะ
ใช่ก็คือคนร้อยเอ็ดเนี่ยก็คือมีหัวใจอยู่กลางเมืองร้อยเอ็ดแล้วมีประเทศไทยอยู่กลางใจของคนร้อยเอ็ดเลย
เป็น อ๋อเป็นเหมือนแผนที่ประเทศไทย
นะ ใช่ครับเนี่ยใช่ครับในทำนองนั้นฮะ
ทำนองนั้น
แล้วก็ เมืองร้อยเอ็ดเราเนี่ย ถามว่าทำไมเป็นชื่อร้อยเอ็ด
ครับ
ตามตำนานอุรังคธาตุเนี่ย
อืม
โบราณเขาจะเขียนภาษาว่า10 บวก 1 11 เพราะว่า
ครับ อ่า
เราเป็นเมืองที่เป็นมณฑลเก่า
อ่าฮะ
นะฮะเราก็มีมณฑลอุบลมณฑลร้อยเอ็ดแล้วก็มณฑลทางโคราช
อืม
ของเรามี11เมืองบริวาร
11เมืองบริวาร
ใช่อย่างฟ้าแดดเนี่ยก็กาฬสินธุ์เนี่ย
อ๋อ
เชียงเหียนเชียงขวัญอย่างเงี้ยก็อยู่บริเวณทั้งนี้หมดก็เลยเป็นเขียนว่าเลขโบราณ10
ครับ อ๋อ
บวก 1ก็คือ 11
10 บวก 1แต่คนมาอ่านว่า101
อันนะพอเปลี่ยนมาจากนั้นก็มาเป็นร้อยเอ็ด คราวนี้หอโหวตที่เรานั่งยืนอยู่ขนาดนี้จริงๆโบสถ์เนี่ยเป็นเครื่องดนตรี
อืม ครับ
ซึ่งศิลปินแห่งชาติอาจารย์ทรงศักดิ์ปทุมศิลป์ทำเนี่ยก็จะเป็นโบสถ์ที่เป็น13หลอด
อืมอ๋อ
มีเสียงแต่โบสถ์ของเราเป็น11หลอดเหมือนกัน
แล้วเราทำไม ไม่ทำหอเหมือนคนอื่นทำไมเป็นหอโหวตทำไมไม่หอพิณหอแคนหออะไรสักอย่างทำไมเป็น
เพราะว่าโบสถ์เป็นเครื่องดนตรีของจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
คราวนี้ ร้อยเอ็ดเขาจะเห็นนะคุณกำภูเข้ามาป้ายถนน
ครับ
ป้ายต่างๆวงเวียนจะเป็นรูปโบสถ์หมดเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อเป็นสัญลักษณ์เลย
เหมือนกับ ขอนแก่นมีแคน
อ๋อ
กาฬสินธุ์มีวงลางของเราเป็นโบสถ์เมื่อเราจะคิดว่าเราจะทำ
อืม ครับ
tower ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราคิดว่าต้องทำให้ไม่เหมือนคนอื่น
อืม
เราจะจับเรื่องของทำพื้นเมืองเราคือใช้เครื่องดนตรีเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ทำเป็น
ครับ
tower ขึ้นมานะครับ
อืม
เราเป็นเทศบาลที่ได้รับรางวัล สิ่งแวดล้อมก็คือเรามีพื้นที่ของสีเขียวเนี่ย 30% ของพื้นที่
ถนนเส้นนี้เป็นถนนหลักเลยป่ะครับ
ถนนตัดไปสุรินทร์ไปที่อำเภอสุวรรณภูมิเลยครับนะครับ
อ๋อสุวรรณภูมิคือชื่อดั้งเดิมของเมืองร้อยเอ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมินะ เป็นชื่อดั้งเดิมของเมืองร้อยเอ็ดเรานะฮะ
<laughs> เมืองร้อยเอ็ดเลย สวัสดีครับ <laughs> ถ่ายด้วยกันก็ได้นะครับ <laughs> เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ผมถ่ายให้ ไปยืนกับคุณกำภู นี่ยืนตรงกลางเลยนะไป
เชิญครับคุณแม่มา <laughs> ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปชั้นต่อๆไปเนี่ยก็ขึ้นบันไดจะสะดวกสุดนะฮะ
ครับ ก็แต่ละบันไดที่ขึ้นแต่ละชั้นตั้งแต่28ถึง34นะครับ เราจะมีภาพ
อืม
มีทำกราฟิกนะครับนี่ก็จะเห็นดอกอินทนิลนะครับเชิญคุณพลดวนต่อนะครับ
อ๋อ ครับดอกอินทนิลสีม่วง
นี่มุมนี้สวย
ว้าวมุมนี้สวยมาก
สวยไหมฮะอันนี้ก็เป็นดอกอินทนิลนะครับเป็นสีของดอกอินทนิลนะ
ดอกอินทนิล ข้างบนก็ประดับด้วยดอกอินทนิล
ครับบึงพระลานชัยเมื่อกี้ที่คุณกำภูเห็นเนี่ยรอบบึงพระลานชัย 1.5 กิโลเนี่ยเป็นดอกอินทนิลทุกต้นเลยฮะ
อ๋อ
เราอยากให้นักท่องเที่ยวคือมีจุดถ่ายรูปทุกจุดเลยเนี่ยตรงไหนก็ถ่ายได้หมดทุกจุด
อืม ครับอ่าครับ
ต่อครับ ฝั่งนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งครับเป็นอุโมงค์ดอกไม้
โอ้ อุโมงค์ดอกไม้
ครับเป็นอุโมงค์ดอกไม้ฮะ
ว้าวอุ้ยประดับได้สวยงามมาก
แล้วที่สำคัญตรงนี้นะฮะ คุณพูดฟังดีๆนะฮะ เป็นคำเทศของภาษาโบราณของพระโบราณ
อ๋อเทศเหรอฮะ
เทศเป็นภาษาพระนะฮะเป็นภาษาอีสานเราแหละ
อืม
นะ เราต้องการให้คนที่มาจากจังหวัดอื่นที่ไม่เป็นคนอีสานเนี่ยได้ฟังคำอีสานคนที่มาชั้นนี้แล้วเนี่ยคือนิชั้น32ที่จะได้ขึ้นไปดูที่สกายวอล์กต่อนะครับ
ครับ อ๋อมีสกายวอล์กให้ชมด้วย
เบียร์ชั้น 35 เลย ผมตั้งนั่นนี้ ขออนุญาตครับ
ครับ
ห้องน้ำที่เนี่ยวิวพันล้าน
เหรอ
เต้ยคุณคำภูช่อง9
สวัสดีครับ
รองคณบดีราชภัฏร้อยเอ็ด้
สวัสดีครับ โอ ครับผม
เดี๋ยวบ่าย 3พบกันครับจะมาดูแลแม่หญิงครับ
นี่นะข้างบนนี้ก็คือเป็น chandelier ที่เราสั่งทำ
อืม
เป็นดอกอินทนิลเหมือนกัน
ครับ
นี่ฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นดอกอินทนิลหมดนะครับเสียงที่ได้ยินคือเสียงโบสถ์
ได้ยินไหมฮะเสียงโหวตได้ยินไหมครับ
บอกเวลาชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเป็นเสียงโบสถ์หมดที่นี่ นี่ฮะเป็น chandelier ที่เราสั่งทำเป็นดอกอินทนิลให้เขาต่อใหม่เลยฮะเป็นดอกอินทนิล
อืม
อ้าวลงก่อนให้เขาลง
เสียวไหม
โอเคยัง
หวาดเสียวไหม
อย่ามองลงข้างล่างสำหรับคนที่กลัวความสูงเดี๋ยวเราจะเสียวกว่านี้เพราะว่าเราจะไปเที่ยว
เชิญครับเชิญครับ
สกายวอล์ก สกายวอล์ก
โอเปนแอร์นะฮะ
อืม
เอาเลยนะครับมาเราห้ามนั่งห้ามนอนห้ามกระโดดนะครับ นี่คือสกาย คุณภูไม่กลัวความสูงนะ
ครับ กลัวครับ <laughs> สำหรับคนหวาดเสียวนะฮะว้ายมองไปข้างล่างเสียวแป๊บเลย
กลัวนะฮะงั้นเรายืนแถวนี้กัน นี่ก็คือจุดสกายวอล์กนะฮะที่เราทำความสูงเพื่อจะรองรับ
อืม
นักท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ แต่วันนี้ลมแรงมากนะข้างนอก
ซึ่ง ฮะ ทุกคนนี้จะเป็นอย่างนี้ช่วงนี้ลมแรงอากาศเย็นครับ
ก็ โอ้โหหวาดเสียวฮะ หวาดเสียวนะก็ไม่กลัวนะ เอาใครไม่กลัวเดิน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 
นี่
เอาเดิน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 
นี่นักท่องเที่ยว
นะน่าจะเป็นที่แรกของ
ใช่ครับไม่มีแล้วที่นี่เราที่แรก
ภาคอีสานเลยเนาะ
ใช่ครับไม่มีครับ จะมีที่กรุงเทพก็
สวัสดีครับ
จะมีที่กรุงเทพก็คือตึกมหานครฮะที่มีอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ผมว่าครั้งแรกแล้วจะได้ดูห้องน้ำผู้ชาย
ครั้งแรกมา เราเข้าห้องน้ำผู้ชายกัน นี่ เปิด
อ๋อ วิวเขาประมาณ วิวประมาณว่าเห็น
อันนี้ห้องน้ำผู้ชาย เห็นไหมครับบรรยากาศดีไหมฮะ เคยคุณรัชนีเคยเห็นห้องน้ำผู้ชายเวลาเข้าห้องน้ำผู้ชายไหมเขาก็จะนั่งกันอย่างนี้เลย
บอกแม่บ้านว่า
ใช่ตรงนี้เลย
กระดาษชั้นนี้ไม่ต้องแล้ว
นั่งอย่างนี้เลยนี่ แต่ว่าบรรยากาศดูสิครับนะ สวยงาม
วิวห้องน้ำ
ถ้าอึแล้วเปิดประตูอ่ะ
นี่
เราก็อยากให้มีความสวยงาม
วิวหลักล้านจริงๆนะ
หลักล้านนะฮะ
เข้าฟรี
มีเราบริการหมดอะทั้งเครื่องเป่าทั้งกระดาษ คือให้บริการประชาชนให้ได้เลือกเลยฮะจะใช้ตรงไหน
นี่มี
ได้ฮะ
เป่าแห้งด้วยนะคุณรัชนี
ดูข้างบนนะคะเป็นผ้าไหมเรา
ใช่ข้างบนนี้ก็คือเนี่ยฮะคุณ
ที่บอกว่าลายสาเกตเกินไหนฮะ
ผ้าไหมลายสาเกตนครเลยฮะเนี่ยลายสาเกตนครเลยฮะ
ผ้าไหมลายสาเกตนะ
ใช่ อันนี้สะดวกฮะสำหรับนักเรียนเด็กๆก็หยอดได้10
ครับ
บาท 5 บาทตู้ทันสมัยใช้ระบบใหม่หมดนะครับ
ทันสมัยมาก บอกเราต้องถอดรองเท้าใช่ไหมครับท่านรองครับ
อ้าวคุณกำภู
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มาร้อยเอ็ด
นี่คือ ที่เราเห็นในขณะนี้นะครับเป็นชั้นสูงสุดของ หอโหวตละเอียดนะฮะ
อ๋อสูงสุดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้คือชั้น 35 ครับเป็นที่ประดิษฐานสองสิ่งก็คือ ข้างบนคือพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเราได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ 25 เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็วันที่ 29 ที่ผ่านมาเองที่เราทำพิธีอัญเชิญ มาประดิษฐานที่นี่ ส่วน ข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าคุณสังเกตฝั่งนี้นะครับ
ครับ
เทวดาท่านแรกเนี่ยเป่าโหวต ถือพิณ ถือกองซึ่งแล้วก็ นางฟ้าก็จะใส่ชุดอีสาน
ครับ
อย่างฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะใส่ผ้าสาเกตนครด้วย
อืม
ถือตุงถือธงถือขันบักเบงบ้านเราเนี่ยนะเหมือนเทวดาสององค์ก็เหมือนกันข้างบนเนี่ยที่ปกป้องรักษาคือก็ถืองั้น
ครับ
concept ที่นี่คือเป็น อีสาน
อันไหนเขาเรียกว่าผ้าสาเกตนครนะครับท่านรอง
เป็นผ้าไหมลายสาเกตนคร
อ๋อไหมลายสาเกต
ของ ใช่ฮะเป็นของเหมือนผ้าแพรวากาฬสินธุ์อันนี้เป็นผ้าลายสาเกตนคร
อ๋อ ลายสาเกตนครครับ
ครับ ที่สำคัญก็คือตรงเนี้ยความแปลกใหม่ เราทำอย่างเงี้ยคุณ
ให้
คือหลายคนที่ไม่สามารถที่จะนั่งได้ผู้สูงอายุเรามีตรงนี้ให้นั่งเลยนั่งพักได้ขึ้นมาชั้น3เหนื่อยๆก็35ก็มานั่งได้ไม่จำเป็นต้องกลับได้
ครับดูแล้วคุณเป็นยังไง
ดูแล้วปลื้มมากปลื้มใจเลยนะคะคือไม่ได้อยู่บ้านนานมากแล้วนะคะไปตั้งแต่อายุ อุ้ยไม่บอกแล้วกันว่าไปอายุเท่าไหร่นะคะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็ไม่บอกแล้วกันเชิญค่ะท่านรองค่ะ
ครับ
ท่านรองก็เป็นคนร้อยเอ็ดเหมือนกันนะคะเราก็ภูมิใจมากนะคะได้เห็นสิ่งมันจะเป็นสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่ก็จริงแต่ว่าถ้าช่วยให้เศรษฐกิจเมืองร้อยเอ็ดดีขึ้นเนี่ยต้องยกนิ้วให้คนที่คิดนะคะ
ใช่ครับ คือที่นี่เป็นสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่เราสอดแทรกเรื่องวัฒนธรรมทั้งหมดทั้งตึกเลย
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านรองมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับมาเที่ยวกันให้ได้นะครับโควิดหายแล้วมาเลยนะครับ